สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปหาเครื่องประดับครับที่จะทำให้เราได้รูนมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย ที่ที่เราจะต้องไปนะครับอยู่ตรงนี้ครับจุดนี้เลยครับวาร์ปไปตรงนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นเราวิ่งขึ้นมาด้านบนครับของที่เราจะต้องหาคือชิ้นนี้ครับ Gold Scarab ครับแมลงทองบิน วิ่งไปจนถึงริมผานะครับผม ดันเจียนจะอยู่บริเวณด้านล่างนี้ครับ ถึงแล้วบริเวณนี้เลย บริเวณในถ้ำครับก็จะมีจุด checkpoint ให้เรานะครับ ให้เราเดินไปทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้เราต้องพยายามรีบกระโดดไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราติด สถานะ เน่านะครับผม แล้วก็ไปด้านซ้ายต่อไปครับ ผมติดสถานะแล้วผมก็ต้องเติมเลือดสู้กับมัน โอเคครับไปต่อกันทางด้านขวาครับอันนี้เรากระโดดข้ามเลยจะได้ไม่ต้อง โดนสถานะเพิ่มนะ บริเวณนี้ครับให้เราวิ่งไปทางด้านขวานะครับแต่ผมวิ่งไปสำรวจด้านซ้ายก่อนแป๊บนึง โอเค พอพ้นมาแล้วเราก็จะถึงห้องบอสแล้วครับผม บอสอันนี้จะมี2ตัวนะครับก็เตรียมตัวเองให้พร้อมก่อน เราเรียกวิญญาณ summon มาช่วยก็ได้นะครับ ตอนแรกจะโผล่มาตัวเดียวก่อนแต่เดี๋ยวมันจะมี2ตัวนะ โอเคครับ พอปราบได้แล้วก็จะได้เครื่องประดับมานะครับ Gold Scarab ครับ อันนี้เอาไปติดแล้วเมื่อเราฆ่า monster หรือว่าไปเก็บ rune นะครับ ก็จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ผมติดให้ดูเลย นี่ครับ ติดเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะวาร์ปไป ฟาร์มให้ดูนะครับ ปกติลูกบอลดำนี้จะได้ประมาณ 1,900 นะครับได้ประมาณ 1,900 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ตอนนี้หลังจากเราใส่เครื่องประดับเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ 2,300 นะครับ ขึ้นมาน่าจะประมาณ 400 เนาะ ก็วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังจะไปฟาร์ม rune ยาวๆนะครับ เก็บเลเวลก็แนะนำให้ไป เอาเครื่องประดับนี้ก่อน เราจะได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะรีบมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับผม